ว่างรัฐกับประชาชนทำให้ประชาชนนั้นเนี่ยเสียงที่เขาไปโหวตในคูหาเนี่ยเป็นเสียงศักดิ์สิทธิ์ เขาต้องการยืนยันว่าเสียงที่เขาเดินที่ไปเข้าคูหาแล้วหยอดนั้นเนี่ยมันจะเป็นเสียงศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าก่อนหน้านี้มันไม่เคยศักดิ์สิทธิ์
ครับ
เขาต้องการ confirm ว่ารูปแบบความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชนจะยืนยันหลักการนี้ เมื่อครั้งที่เขาเลือกแนวทางนโยบายใดๆลงไปแล้วแต่โหวตไปแล้วเนี่ยเสียงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเสียงสวรรค์เลย นโยบายต่างๆมันจะเป็นการดึงทรัพยากรแล้วกลับมาทำให้คุณภาพชีวิตของประชาชนนั้นดีขึ้น
ครับ
นี่คือแดงเวลาเขาพูดถึงคุณทักษิณเขาพูดในมิตินี้
ครับ
มันไม่ใช่เพื่อทักษิณแต่เป็นเพื่อสิ่งที่ทักษิณทำแล้วยังประโยชน์ประชาธิปไตยกินได้ให้กับประชาชน
ครับวิเคราะห์อย่างไรต่อครับคุณสนธยากับแนวทางคิดหรือว่าแนวคิดของคุณสมบัติ
คือ เสียงสวรรค์ที่ว่ามันอาจจะเป็นเสียงนรกก็ได้นะ
ครับ
ผมเรียนแบบนี้ก่อนว่า สิ่งที่คุณสมบัติพูดเมื่อสักครู่นะครับบอกว่าพลเอกเปรมเนี่ยนะครับ ไปยับยั้งไปแต่งตั้งคนโน้นคนนี้นายฐานคนนั้นคนนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่บอกเล่ากันมานี่คือสิ่งที่เกิดปัญหาสำหรับคนเสื้อแดงมาโดยตลอดไม่มีหลักฐานยืนยัน
ครับ
และถ้าวันหนึ่งมีเวลาเนี่ยนะครับผมจะมาแจกแจงให้ฟังว่าสมมุติว่าตำแหน่งผบ.ทบ.เนี่ยนะผมจะลำดับให้ฟังเลยว่าผบ.ทบ.แต่ละคนมาจากไหนใครยังไงเส้นสายใครยังไงมายังไงเหตุผลที่เราเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่คิดก้าวข้ามกันเนี่ยนะครับ เพราะไอ้ประชาธิปไตยของบ้านเราเนี่ยมันอยู่แต่การเลือกตั้ง คู่ความขัดแย้งที่อยู่ในเรื่องของการเลือกตั้งคือพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย
ครับ
มันล้วนแต่เป็นพรรคการเมืองที่พอกัน นะครับพอหนึ่งพรรคหนึ่งเนี่ยเฉยชาไม่เข้าใจความเปลี่ยนแปลงของโลกอยู่ไปบริหารไปตามระเบียบราชการ ทำอะไรก็ทำไปตามรูปไปอีกอันหนึ่งก็สร้างไอ้องค์กรที่จะไปรองรับผลประโยชน์กับธุรกิจของตัวเองทำไมเพราะพรรคนี้เจ้าของเป็นคนเดียวคือทักษิณชี้ขาดได้หมดนะครับไม่รู้ประชาธิปไตยรูปแบบไหน พรรคมีเจ้าของมีเจ้าของคนเดียวไม่พอประชุมพรรคเมียหัวหน้าพรรคมานั่งประชุมมีปัญหาขัดแย้งเมียหัวหน้าพรรคมานั่งคลี่คลายไอ้นี่มีหลักฐานหมดนะครับมีข่าวหนังสือพิมพ์ปรากฏ
ครับ ครับ
อ้าวกลับมาดูนะครับพรรคประชาธิปัตย์ มีกลุ่มโน้นมีกลุ่มนี้ไม่เคยได้คิดเรื่องยุทธศาสตร์เพราะนั้นเนี่ยความหมายเวลาเราพูดถึงการก้าวข้ามนะครับและผมบอกว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ประชาธิปไตยรูปแบบเดียวการเลือกตั้งที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับมันนำพาสังคมให้สอดคล้องกับความเป็นจริงของสังคมที่เกิดขึ้นหรือไม่เรากลับมาดูอันนี้
ครับ
เรากลับมาดูว่าเรามีองค์กรชุมชนเรามีอบต.นะครับมีองค์กรส่วน ท้องถิ่นนะครับเกิดขึ้นวันนี้ต้องมาชุมนุมประท้วงเต็มไปหมดเพราะอะไรครับเพราะรัฐบาลส่วนกลางไม่จัดงบประมาณให้ตามที่ควรจะเป็นองค์กรพวกนี้เป็นองค์กรที่เป็นตัวแทนชาวบ้านเลือกตั้งมาเหมือนกันนะแต่ความหมายเวลาเรามาแปลคำเลือกตั้งคือต้องเลือกตั้งผู้แทนเท่านั้นถึงจะเรียกว่าประชาธิปไตยนี่ข้อที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยที่ผมบอกต้องกลับไปดูอาจารย์ยุทธพรพูดเนี่ยนะครับ สองพรรคการเมืองที่เราพูดเนี่ยนะครับเอาผมเรียนปัญหาหนึ่งผมชอบหยิบยกปัญหานี้คุณจอม วันนี้เนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับผลิตข้าวได้30 ล้านตัน นะครับเป็นข้าวนาปีเนี่ยนะครับ20 ล้านตันนาปรัง10 ล้านตัน คนไทยมีอยู่65 ล้านคนบริโภคข้าวประมาณ22 24แล้วแต่นะครับบางช่วงเราส่งออกข้าวเนี่ย6 ล้านตันนะครับ เมื่อเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับอีก 20-30 ปีข้างหน้าคนต้องเพิ่มขึ้นถูกไหมฮะ
ครับครับ
คน 80-90 ล้านคนก็ตามแต่ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือข้าวที่มีอยู่30 ล้านตันไม่พอกิน นี่เป็นปัญหาที่คนไทยทุกคนจะต้องเกิดขึ้นและจริงไม่ได้เกิดขึ้นกับคนไทยหรอกครับจะเกิดขึ้นกับคนทั้งโลก
ครับ
เหตุผลนี้เนี่ยนะครับ เรากลับมาดูว่า ถ้าการก้าวข้ามของทักษิณเนี่ยเราได้ยินพรรคการเมืองสองพรรคนี้เนี่ย พูดแบบนี้ไหม ว่า อีก30 ปีข้างหน้าจะเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเรามาปฏิรูปที่ดินมาจัดการที่ดินกระจายไปสู่ประชาชนคนยากจนที่เป็นคนเล็กคนน้อย
ครับ
เราจะจัดสรรระบบน้ำให้ไปทั่วถึงที่ดินแปลงเล็กแปลงน้อยเพื่อสร้างพืชพันธุ์ธัญญาหารสร้างพืชเกษตรให้กลายมาเป็นหลักภายใต้พื้นแผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์แต่ยังไงก็ตามแต่มันจะต้องเกิดภาวะที่เราเรียกว่าคนเพิ่มขึ้น
ครับ
อาหารลดลง
ครับ
นี่ผมยกตัวอย่างแค่เบื้องต้นนะครับ
แต่ว่าสองพรรคนี้ก็พูดถึงสองเรื่องนี้อยู่เหมือนกันนะครับ
มันไม่ได้พูดในเชิงยุทธศาสตร์ คำว่าพูดในเชิงยุทธศาสตร์เนี่ยนะครับมันต้องทำให้คนทั้งประเทศเนี่ยนะครับเข้าใจได้ว่าปัญหาคืออะไร5 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปีข้างหน้าคืออะไร
ครับ
แต่ทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่าเฮ้ยเลือกตั้งเลือกผมแล้วผมจะเป็นแบบนี้โอ้ผมค้านเก่งไอ้นี่ผมจะสร้างไอ้โน่นไอ้นี่เดี๋ยวเงินทองจะไหลมาเทมา
ครับ ครับ
พาคนเนี่ยนะครับมาจมจ่อมอยู่กับ เรื่องที่เป็นผลประโยชน์เฉพาะหน้า และภายใต้ผลประโยชน์เฉพาะหน้าเนี่ยนะครับเผอิญว่าเราไม่สามารถที่จะแยกแยะผลประโยชน์เฉพาะหน้าเนี่ยนะครับกับกระบวนการผลประโยชน์ของโลกได้ มันเชื่อมโยงกันหมดเพราะถ้าเราเอาเรื่องของประเทศนี้มานั่งดูบอกว่าเฮ้ยเนี่ยนะมันมีอยู่แค่นี้เลือกตั้งเถอะบริบทมันแค่นี้ ไม่ใช่หรอกครับ
แต่ถ้าเกิดว่าแสดงทัศนะแบบนี้มีความเห็นแบบนี้รวมทั้งการจะบอกว่า ไม่เอาคุณทักษิณเนี่ยก็จะถูกมองว่าไม่สนับสนุนวิธีการหรือ กระบวนการประชาธิปไตยในสังคมไทย
ประชาธิปไตยแบบนี้คุณจอมเมื่อเราพูดเลือกตั้งเนี่ยนะครับ ผมถามว่า ไอ้ความหมายที่เราเขาตั้งกรอบว่าเราเลือกตั้งเนี่ยนะครับทำไม ไอ้ผู้แทนที่มาเนี่ยมันต้องมาจากพื้นที่เท่านั้น ทำไมต้องมึง3 อำเภอรวมเป็น1 เขตจังหวัดนี้แบ่งเป็น5 เขตทำไมมันมีผู้แทนจากโรงงานไม่ได้ทำไมมันมีผู้แทนจากภาคเกษตรไม่ได้เลือกมาจากภาคเกษตรบอกว่าเฮ้ยวัดยากคุณก็จดทะเบียนภาคเกษตรกันดิจดทะเบียนแรงงานกันดิมีผู้แทนของหมอที่มีผู้แทนนักธุรกิจที่คุณจัดการให้เกิดการบริหารขึ้นได้ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยครับเราจินตนาการสภาใหม่สภาที่มีหมอมีคนยากคนจนมีชาวนา มีคนมาอยู่ครบถ้วนเลือกตั้งในรูปแบบหนึ่ง
ครับ ครับ
และมันจะเป็นอะไรเกิดขึ้น
คือใน โอเคเป็นความจริงที่เรียกว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเป็นประชาธิปไตยนะครับ แต่ในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยไม่มีประเทศไหนเลยที่ไม่ใช้ผ่านกระบวนการเลือกตั้งเพราะนั่นเป็นกลไกในการที่ประชาชนในฐานะเจ้าของอำนาจอธิปไตยนั้นเนี่ยเขาจะไปโหวตได้ แล้วผมก็ไม่รู้ว่าโมเดลที่คุณสนธิญาณเนี่ยคิดถึงเนี่ยในใจเนี่ยคือประเทศอะไรในโลกนี้
สังคมนี้นะครับจะต้องแตกหักด้วยการฆ่ากันตายและเลือดจะนองท้องถนนในอีกไม่กี่วันไม่กี่เดือนไม่กี่ปีข้างหน้าแน่
เคยมีแนวคิดผมคิดว่าแนวคิดคล้ายๆนี่ก็คือสวสรรหานั่นแหละ
ครับ
นะครับเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็คล้ายๆกับสิ่งที่พันธมิตรพยายามจะเสนอ 70-30 นะครับแล้วก็สามารถโดยส่วนตัวลึกๆเนี่ยผมคิดว่าคนที่คิดวิธีการแบบนี้เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณไม่สามารถที่จะได้รับชัยชนะในรูปแบบวิธีการเลือกตั้งแบบที่เป็นสากล
ครับ
ก็คือมีเขตให้ประชาชนในเขตนั้นเลือกผู้แทนประชาชนของตัวเองขึ้นมาในเมื่อตัวเองเนี่ยไม่สามารถชนะในเกมนี้จึงคิดค้นความซับซ้อนผมกำลังเรียนว่าไอ้ความคิดซับซ้อนเนี่ยมันเป็นการทำให้มันเกิดความวุ่นวายมากขึ้น
ครับ
ความจริงก็คือต้องสามารถกลับไปชนะใจประชาชนให้ได้
สุดท้ายก็ต้องอยู่ที่ประชาชนตัดสินอยู่ดี
ถูกต้องครับคุณจอมถูกต้องครับ
นี่คือวิธีทางประชาธิปไตย ครับ
แต่ความหมายเมื่อกี้ผมพูดดักคอไว้แล้วว่าอย่าพูดเรื่องการสรรหา การเลือกตั้งเนี่ยนะครับผมมีคำถามอยู่อันหนึ่งว่าทำไมเราจะต้องเดินตามแบบใคร โลกนี้เนี่ยนะครับก่อนที่จะมีตำราเล่มแรกเนี่ยนะครับมันมีกระบวนการของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมาเรื่อยตามสภาพความเป็นจริงของสังคมที่แปรเปลี่ยน
ครับ
ภายใต้สภาพของสังคมที่แปรเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันก็ปรับให้เข้ากับตัวเราดิทำไมเราจะต้องไปตัดตัวเราให้เข้ากับเสื้อทำไมไม่ตัดเสื้อเข้ากับตัวเราเพราะฉะนั้นผมถามว่าจะยากอะไรเอาจดทะเบียนหมอในประเทศนี้ทั้งหมดจดทะเบียนของภาคเกษตรกรทั้งหมดแล้วคุณก็มาคิดสัดส่วนว่าในภาคเกษตรกรเนี่ยนะชาวนา
ครับครับ ครับ
ใน มีผลอยู่แบบนี้ควรได้รับเป็นสสมาอยู่ในสภาเนี่ยกี่สิบคนแล้วเลือกกันให้ชาวนาเขาเลือกกันเพื่อจะได้ตัวแทนของเขาเวลามาพูดเรื่องชาวนาไอ้สสยกมือ
ครับ
พี่น้องผมเนี่ยรู้เรื่องประชาชนในพื้นที่ผมหมด มันจะรู้อะไร
ครับอาจารย์ยุทธพรวิเคราะห์อย่างไรครับถ้าอย่างนั้นวิธีการประชาธิปไตยที่เรากำลังให้เกิดขึ้นในสังคมไทยถ้าคนที่บอกว่าคนที่ไม่สนับสนุนแนวทางของคุณทักษิณหรือเรื่องของการที่จะยอมรับคุณทักษิณในการที่เป็นผู้นำประชาธิปไตยแสดงว่าไม่สนับสนุนการเป็นประชาธิปไตยของสังคมไทยจะคิดอย่างนี้มองอย่างไร
คือผมว่าวันนี้เนี่ยคุณทักษิณเองถูกหยิบยกมาใช้ในเชิงยุทธศาสตร์ของทั้งฝ่ายที่เห็นด้วยและฝ่ายที่ต่อต้านนะครับฝ่ายที่เห็นด้วยก็บอกว่าคุณทักษิณนี่แหละคือสัญลักษณ์ของการไปสู่ความเป็นประชาธิปไตยที่มาจากการเลือกตั้งในขณะที่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยก็ต่อต้านว่าคุณทักษิณเนี่ยคือตัวแทนของประชาธิปไตยผูกขาดนะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็สะท้อนภาพเห็นได้ว่าท้ายที่สุดเนี่ยจะมีคุณทักษิณหรือไม่มีคุณทักษิณเนี่ยมันไม่ใช่คำตอบของความเป็นประชาธิปไตยจริงๆนะฮะประชาธิปไตยเนี่ยมันมีหลากหลายรูปแบบนะครับประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ถามว่าประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งนั้นคือข้อยุติของระบอบประชาธิปไตยใช่หรือไม่ นะนี่คือข้อยุติในระบอบประชาธิปไตยโดยการใช้สันติวิธีนะแต่ประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งเดียวมันก็ไม่เพียงพอนะครับมันต้องมีประชาธิปไตยแบบปรึกษาหารือประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วมเนี่ยเข้ามาช่วยเติมเต็มด้วยแต่วันนี้ทุกคนมุ่งเป้าไปเฉพาะเรื่องว่าคุณทักษิณนั้นคือสัญลักษณ์ของความเป็นประชาธิปไตยหรือการผูกขาดทางประชาธิปไตยเท่านั้นแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าคุณทักษิณเป็นเพียงผลผลิตหนึ่งแล้ววันนี้แม้จะไม่มีทักษิณหนึ่งก็จะมีทักษิณ2ทักษิณ3ทักษิณ4เกิดไปเรื่อยๆหรือในทางกลับกันด้วยความที่สังคมมันเติบโตไปมากอาจจะเกิดการแตกตัวเป็นเซลล์แล้วอำนาจต่างๆมันอาจจะลงสู่ประชาชนมากกว่าที่จะอยู่ที่ตัวใครคนใดหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณทักษิณไม่ใช่เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องอะไรกับประชาธิปไตยโดยแท้จริงครับ
ครับ ครับ ครับมี ข้อเสนอหนึ่งเหมือนกันนะครับบอกว่าถ้ามองว่าคุณทักษิณคือทุกอย่างที่นำมาซึ่งปัญหาความขัดแย้งในสังคมไทย แก้ปัญหาก็โดยการเอาคุณทักษิณกลับมา คิดว่าการที่ความพยายามในการที่เอาคุณทักษิณกลับมาประเทศไทยจะเป็นทางที่จะนำไปสู่การทำให้สถานการณ์ของบ้านเมือง ยุติลงความขัดแย้งลดลงแล้วก็ประเด็นก้าวข้ามไม่ข้ามคุณทักษิณเนี่ยจะหมดไปไหมครับคุณสมบัติมองอย่างไร
คือผมคิดว่าคุณทักษิณยังเป็นประเด็นความขัดแย้งกันอยู่ในสังคมหมายความว่าคุณทักษิณอยู่ข้างนอกก็เป็นประเด็นขัดแย้ง
กลับมาครับประเทศ
กลับมาในประเทศก็เป็นประเด็นความขัดแย้งคือตอนนี้ถูกล็อกเป้านี่คือสถานการณ์แต่ถามว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสังคมไทยแล้วก็คุณทักษิณ
นะฮะ อืม
ก็คือความยุติธรรม
อืม
ก็คือความยุติธรรมสังคมไทยต้องยอมรับเคารพในความยุติธรรมคนส่วนหนึ่งที่ไม่ชอบคุณทักษิณก็บอกว่าให้กลับประเทศมาสิมารับผิด
ครับ
ตามกระบวนการยุติธรรม
ใช่ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วคุณทักษิณเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมซึ่งไม่ปกติเป็นกระบวนการยุติธรรมที่ถูกสร้างขึ้นในยุคของรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร
อืม
โดยคำสั่งรัฐประหาร
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ยการที่คุณทักษิณจะกลับเข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยต้องให้คุณทักษิณกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมที่ยอมรับได้